ยกที่สอง อินทรีเหล็กขยับเข้าหา วางด้วยแข้งขวาลำตัว เพชรดำนี่นะครับ มีคู่มั่นคู่หมายเรียบร้อยแล้วเจ้าเพชรดำนี่นะครับ
ยกที่สองในของหนักแรงเริ่มมาแล้ว ขึ้นแข้งขึ้นเข่าเลยอินทรีเหล็ก เป็นฟุตบอลก็อาจารย์รุ่งบอกว่าทีมชาติเยอรมัน
ก็ถือว่าอาวุธ ทรงมวยนี่คล้ายกันครับ แต่ดูว่าเกมปลายๆจะเป็นยังไง นี่ซ้ายไปทีนึงเอาขวาคืนครับอินทรีเหล็กโอ้ศอกโอ้โห แม่ทีมทำลายจังหวะด้วยครับ ก็ถือว่าสปริงเท้านี่ดีครับอินทรีเหล็ก กองเชียร์จากบ้านสร้างเป็นสมยางที่มาชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น นักชกไทยไฟครับป้อมเพชรเพชรแสงทองวันนี้ก็มาให้กำลังใจอินทรีเหล็ก นี่กะชวนทะเลาะนะครับอินทรีเหล็กครับ นี่เจอมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าเพชรแซมสันจอมพัชริยาอย่างนี้นะครับ โอ้เสียบซ้าย นี่วงในไล่แขนครับนี่ ไม่ให้ขึ้นครับอ้าวขึ้นจนได้ครับ มวยไทยยุคนี้สมัยนี้เนี่ยขึ้นบนลงล่างนี่มีผลในตลาดหลักทรัพย์
เอา ดูสิว่าของเขาใครจะหนัก
นี่วันนี้ก็ขอบคุณชาญนนนารายครับวันนี้
ต้องแยกต้องแยก
ไปจากยโสมวยเลื่อนกลับมาที่ อีหลำเหมือนเดิม
ลง
จากกิวโพสีอัดฉีดเพชรดำ
ล่าง
1,000
เอา ที่คุณหมอยังอัดฉีดนะ ดูสิว่าอยากจะออกอาวุธไหมนี่พอได้บอกว่าอัดฉีดนี่ก็แข้งขวามาเลยเพชรดำสลับมา
โชคดีแม็กจันดีครับพบพ่อเลี้ยงอันปีเมียด้วยโชคดี
ยกที่สองหมดยกที่สอง
เอาเงินอัดฉีดมาแบ่งผู้บรรยายด้วยโชคดีแม็กจันดี วันนั้นในบรรยากาศครับแหมล้อมกินตีทีเด็ด99ครับไม่บรรยากาศดีมากเลยโชคดีแม็กจันดีตีกับพินเนื้อทองครับ
คู่ต่อไปก็เป็นคู่เอกครับคู่ต่อไป ก้องฟ้าสอนครโดมกับซุปเปอร์แบงค์ชักสิงห์อุทุมพร
ตลาดหุ้นก็ยังซื้อขายกันอยู่ นะ นะครับสำหรับคู่ต่อไปคู่เอกนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับท่านกำนันสมบูรณ์คำสุขนะครับท่านสารวัตรคำหงบุญทูลนะครับท่านผู้ช่วยพิทักษ์ศรีนาคนะครับเตรียมตัวมอบมาลัยนะครับ
ต่อไปยกที่3ครับ เพชรดำกับอินทรีเหล็กไปกลับที่ 11,000 ดีกรีคู่รองครับคู่นี้
เอาด้านในครับ มาเนี่ยเขาไล่สดอยู่ไล่สดอยู่
นะ
ยกสามครึ่งทางนะผู้ใหญ่สิงห์ ดูว่าเกมจะจบแบบไหนเอาขวาไปครับ โอ้คืนด้วยขวาเช่นกันครับเพชรดำ
เพชรดำสู้เต็มตาวันนี้
เอาแล้ว แม่เกมนี่เปิดแล้ว มวยไทยในยกสามมันต้องเปิดแล้ว
สีเหล็กขยับเข้าหาแข้งขวา
โอ้ โหนี่ฮะแม่มวยเกรดนี้นี่วืดไม่ได้ครับวืดเป็นโดน นี่แค่ขวามาเอาขวาคืนครับเอาศอกเอาหมัดคืนไป เอาละแม่ ยอมได้สักที่ไหนครับ นี่ขยับครับอินทรีเหล็ก นี่ซ้ายวืดเอาขวาก็วืดเช่นกัน นี่อย่างเกพิม โอ้ย เป็นทางผ่านของเงินบริเอียงน้ำเขาเลยนะเลย
โอ้โหแข้งซ้ายของเพชรดำ สีเหล็กขยับเข้าหาอีกครั้งหนึ่ง โดนหมัดขวาของเพชรดำไม่ยอมง่ายๆ
มันไม่แน่นะฮะมันไม่แน่หรอกนายครับ นี่ขยับครับ อินทรีเหล็ก ขวาไปเอาปัดเอาเสียหลักด้วยกันทั้งคู่ วันนี้ได้ใหญ่ครับอินทรีเหล็ก
ได้ส่วนหนา เพชรดำ
สายมาเอาคืนด้วยขวาครับ
ซ้ายคืนด้วยขวา
นี่อาจารย์บุญช่วยบอกว่าอาวุธออกให้ต่อเนื่องไอ้หนู ยังแทงกันไม่ค่อยถนัดครับ นายกร้านบอกว่าขอมีด เช่นนิ้วตันเป็นยังไง ยะของสดวันนี้ก็มา <laughs> ไม่ปราศของสดดีกว่า โอ้ขวาตามด้วยหมัดโอ้โห เอาต้องนับแหละครับแม่ เอา ดูว่าฟื้นไม่ฟื้น นับไปถึงแปดเอาสู้ ไม่ปล่อยนาทีทองแล้วครับพี่เล็ก โดนอีกแล้ว อย่ามีนับสามนะนับสามที่จบทันที นี่มองทีมงานนะกำนันสุนทรเสียนขาวบอกว่าสู้เอา ว่ากันต่อขวาซ้าย ไม่ปล่อยนาทีทองแล้ว เสียหลักเสียหลัก นี่เดินครับอินซีเล็กโอ้หมัดหนึ่งสองตัดลำตัว อ้าวเรียบร้อยครับแม่พ่อแพทย์แม่วันนี้ยาดมเจ็ดป่าช้านี่ขายดีครับ ยาดมเจ็ดป่าช้าน่าจะ10 กว่าคู่แล้วครับ
รองคู่เอกวันนี้ก็ ชัยชนะนะครับเป็นฝั่งยโสธรอินทรีเหล็กขวาใจไป นะครับร่างกายมาสมบูรณ์กว่าละวันนี้นะครับ เจ้าเพชรดำก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้เนาะ
สู้ต่อไปครับ
ดีใจ
ครับเดินทางมาถึงมวยไทยคู่เอกคู่นำรายการขอเสียงต้อนรับนักชกมุมแดงลูกหลานจากบ้านตูมศรีรัตนะฟ้างามสอนครตูม